สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พบกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ตั๊กแตนพากินตำบักถั่วกับปลาย่างนะคะ ปิ้งปลาจ้า ปลาตะเพียนจ้า แซ่บๆ จ้า ตำถั่วปลาร้านัวๆ แล้วก็มีแหนมนะคะ แหนมหมูค่ะ แหนมหมูจ้า แซ่บๆ จ้าพี่น้อง นี่จ้า แหนมนะจ้า กินกับตำถั่วนัวๆ จ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ปลาย่างจ้า นี่จ้า ย่างแซ่บๆ เลยค่ะ อันนี้ปลานิลจ้ะ ปลานิลย่างค่ะ ตัวนี้ ไม้นี่ปลานิลย่าง แล้วก็มีปลาตะเพียนเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ทักทายกันคือเก่าจ้าพี่น้อง มากินตำบักถั่วนำตั๊กแตนเด้อจ้า แซ่บๆ คือกัน คือเก่าจ้า แซ่บนัวสไตล์อีสานของเฮาเนาะจ้า สุดยอดเลยจ้ะ ปลาย่างหอมๆ จ้า แซ่บคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง สุดยอด แหนมหมูจ้ะ สุดยอดอีสานอีกแล้วนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ ตำถั่วหอมๆ นัวๆ เลยนะจ๊ะ กินกับผักแซ่บๆ คือเก่าจ้ะ แหนมหมูนะจ๊ะ กับตำถั่วหอมๆ แซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แซ่บจ้ะ พอดีกินจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแซ่บค่ะ โอ๊ย กินหลายนาทีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตั๊กแตนก็สิขอจบคลิปซะก่อนเนาะจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าก็มีเมนูเด็ดๆ มาฝากคือเก่าค่ะ บ่ลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตั๊กแตนแหน่เด้อจ้า ตั๊กแตนก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของตั๊กแตนนะคะ ช่องน้อยๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ